สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะที่รัก
พาเมีย
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสวนทุเรียนนะคะ เดี๋ยวดูว่าสวนทุเรียนของเราจะเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้มาประมาณ เกือบปี1 ปีมาครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทุเรียนของเราปีนี้ จะดกหรือเปล่าจะมีเยอะหรือเปล่าเนาะโอเคค่ะ ถึงแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านน้ำกาย เห็นไหม ชุบ นี่เลย อันนี้ก็ทางไปถ้าตรงไปนะคะ จะไปถึงภูพญาพ่อหรือว่า ทะลุไปอุตรดิตถ์ได้เลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสวนทุเรียนกันจ้ะ จะบอกว่านี้จะเป็นทางนะคะ ทางเดินไปสวนทุเรียน ของเรา ข้างทางก็จะมีอันนี้จะเป็น กาแฟนะคะ เป็นไร่กาแฟ โซนนี้ โซนนี้ อันนี้ก็จะเป็น ป่า <laughs> ป่าที่มีแต่ ป่า เพราะว่า เราแทบจะไม่ได้มาเลยนะคะ1 ปีมาหาเขาครั้งหนึ่ง นั่นคือต้นทุเรียนของเรา1 ต้นที่เราจะต้อง ไปตัดแต่งกิ่งเขา เดี๋ยวค่อยมาดูเนาะต้นนี้ เดี๋ยวเราไปดู สวนของเรา มีใครเห็นต้นทุเรียนของคุณพี่บ้าง รู้สึกว่าจะมี แต่หญ้าอันนี้ต้นทุเรียนนะเห็นไหม ต้นนี้ต้นใหญ่มากตรงนั้นก็ต้นทุเรียนนั่นก็ต้นทุเรียนนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรา ไป ตัดแต่งกิ่งกัน โอเคค่ะเดี๋ยวเราเริ่มเขาเรียกอะไรพ่นฮอร์โมนดูแลน้องก่อนนะ อันนี้จะเริ่มพ่นฮอร์โมนแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่า แทบมองไม่เห็นต้นทุเรียนเพราะมันรกมากรกจริงๆส่วนนี้1 ปีมา1 ครั้ง อันนี้ก่อนพ่นไป ดูแลเข้าไปตอนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูเขาเป็นช่วงๆค่ะ อันนี้เขาเรียกฮอร์โมนนะคะบำรุงน้องแล้วก็ทำให้เขาไม่หล่นไม่ร่วงนะคะ เดี๋ยวเราก็โตอีกนิดนึงเราค่อยมาตัดแต่งลูกที่ว่าไม่สวยออกนะคะ เพื่อจะเก็บลูกที่สมบูรณ์เอาไว้ อย่างนี้นะจ๊ะ ซูมให้ดูใกล้ๆ ตอนนี้ลูกอยู่ประมาณนี้นะ นี่ ต้นนี้พันหมอนทองนะคะ ก็ได้อยู่นะปีนี้ เยอะอยู่ เยอะอยู่ เสร็จภารกิจสำหรับวันนี้ค่ะ เดินทางกลับบ้านได้ ใช่ไหม ไปไหนต่อ ไปสวนปะ กลับบ้านต่อ โอเคค่ะ ไปค่ะ เสร็จภารกิจกลับบ้านเรา